ครับ พวงเพชรครับผม หัวใหญ่ครับ นะครับเนี่ย นะครับ ใส่ขี้แกบครับ ไร่ละ 10 สอบก็พอแล้วครับเนี่ย ช่วงนี้มันราคาดีครับผม เห็นบ่ครับพี่ ดกกระดกครับ ครับ พวงเพชร อยู่อุดรธานีครับผม วังสามหมอ ครับ น่ะต้นมันครับ ต้นมันครับผม ครับผม ดกจริงๆ ครับ ไม่จกตาครับ